สวัสดีค่ะวันนี้ป้าส้มมาแนะนำนะคะอาหาร สูตรใหม่กับพี่น้องนะคะจะยำนะคะแบบ ชนิดแบบว่ายำหอยป่าป่า <laughs> ป่ากับพี่น้องนะคะวันนี้ป้าไปร้านไทยมาก็คือได้หอยเชอรี่มานะคะพี่น้องอ่านำเชอรี่ <coughs> หอยเชอรี่นะคะหอยนาบ้านเราเนี่ยนะคะพี่น้องเอาไปต้มไปลวกก่อนนะคะพี่น้องเพราะยังไงฆ่าเชื้อก่อนนะคะอันนี้นะคะป้าก็นำมาลาบ อ่าลาบนะคะพี่น้องคือลาบ <coughs> อ่าหอยเชลล์นะคะพี่น้องหอยเชอรี่เรานี่แหละนะคะเขาเรียกหอยหน้านะพี่น้องนะคะเอามาต้มนะคะพี่น้องไปร้านไทยมาวันนี้ขนของมาเยอะเลยนะคะก็คือนี่หอยนะคะตัวใหญ่ๆเลยนะตัวสวยๆแพงค่ะพี่น้องแต่ยังไงเราอยากเราก็ต้องกินนะคะคือก็มีวัสดุนะคะพี่น้องก็คือมีหอยเชอรี่ มีข่าหั่น หั่นแบบว่าหยาบหน่อยนะคะพี่น้องแล้วก็มีหอมหัวใหญ่หอมหัวแดงนะคะอ่าแล้วก็อ่าก็มีคือเรายำทั่วไปก็มีพริกนะคะพี่น้องนะคะพริกแดงนะคะพี่น้องแล้วก็มีมะนาวนะเครื่องปรุงนะพี่น้องเราก็คืองานน้ำปลานะคะชูรสนิดนึงนะคะพี่น้องแล้วก็คือนะ ผงผงลาบนะคะเพราะว่าป้าทำเองนะคะก็จะมีข้าวคั่วนะชูรสหรืออะไรเงี้ยคนอหรืออะไรมันมีปรุงพร้อมนะคะอันนี้แล้วแต่ใครอยากจะทำ นะก็เติมน้ำปลานิดนึงนะคะพี่น้องอย่าใส่เยอะนะคะจากนั้นปั๊บรู้ไหมเราก็นะผสมคนให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องนะคะผสมคนให้เรียบร้อยป้าก็เลยร่วมรัดค่ะหิวกลับมาทำอย่างง่ายๆค่ะนะ ขาอ่อนๆอืสุดยอดพี่น้องนะคะอย่าขาอ่อนๆนะคะจากนั้นปั๊บรู้ <coughs> นะเราก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือที่ว่าป่าเพราะอะไรนี่ค่ะก็จะมีนะคะป้าจะยำเพราะว่าใส่มะเขือด้วยนะคะมะเขือเปาะเรานี่ค่ะใส่มะเขือลงไปค่ะพี่น้องนี่คืออะไรนะคะ อดอกกระเจี๊ยบ ใช่ดอกกระเจี๊ยบไหมคะดอกกระเจี๊ยบนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าป้าไปมาจึงได้กินสิ่งที่มีประโยชน์นานๆจะได้กินทีก็แพงค่ะนะคะหั่นฝอยก็ได้ค่ะพี่น้องห่อหยาบก็ได้นี่ป้าใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะจะได้กินเป็นแท่งๆจากนั้นปั๊บรู้ไหมป้าก็เอาใส่ลงไปเข้ามาให้หมดเลยค่ะพี่น้องนะคะยำหรือถ้ามีกระมังใหญ่ๆยำนี่คือเป็นพระเอกของเราค่ะอุ้ยยิ่งแพงอยู่ <laughs> กระเด็นละ นี่คืออะไรรู้ไหมเห็ดเผาะค่ะพี่น้องไปร้านไทยมานะแพงขนาดไหนก็ยังต้องแอบซื้อกับพี่น้องกลัวสามีด่าอยากกินเห็ดเผาะนะคะปกติจะแกงอร่อยก็ซื้อมาสามกระป๋องอยู่นะคะกระป๋องสิบยูโรนะไม่ถึงกิโลหรอกค่ะพี่น้องนะคะประมาณก็สี่ร้อยบาทนะมั้งนะคะโดยประมาณนี่คือเป็นพระเอกของเราค่ะนะคะนำไปเลยนะคะพี่น้องนี่นะคะเห็ดเผาะอ่อนๆค่ะพี่น้องนะคะแพงก็ต้องกินค่ะพี่น้อง นะคะไม่กี่ขีดจากนั้นปั๊บเราก็ผสมยำไปเลยค่ะนะคะนี่แหละค่ะมือเดียวนะพี่น้องต้องขออภัยหน่อยนะคะเนี่ยคืออยากจะได้กินล้วนๆเลยนะคะ น้ำลายไหลใครชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆเลยค่ะพี่น้องป้ากินเผ็ดมากไม่ได้นะคะ ท้องเสียบดกินทีไรก็อย่างนี้แหละค่ะไม่ทานดิบนะคะพี่น้องเราทานสุกดีกว่านะคะ นะคะน่าทานไหมคะพี่น้อง เออนี่เห็นไหม ถ้านะเราจะมีกระมังใหญ่ๆนะคะมันจะดีนิดนึงนะคะนี่คือนะคะยำเห็ดเอ่อเห็ดเอ่อเพาะแล้วก็ หอยเชอรี่นะคะพี่น้องนะคะสูตรใหม่แบบยำป่าค่ะนะคะจากนั้นปั๊บนะพี่น้องเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะคือก็จะมีผักชีลาวนะคะพี่น้องผักชีลาววันนี้ไปร้านไทยมาได้เยอะเลยค่ะอยากจะใส่นะคะ เอ่อผักนะคะพี่น้องถั่วก็ได้นะคะเด็ดใส่เลยนะคะพี่น้อง นะก็มีผักชีฝรั่งนะคะเราอยากใส่ผักอะไรนี่คือใส่ได้เลยอันนี้ผักชีลาวนะคะพี่น้องนะคะป้าก็จะหั่นใส่เลยนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือป้าหั่นเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ไปเลยค่ะนะคะนี่ก็คือนี่ป้าจะกินดิบๆนะคะพี่น้องก็จะกินดิบๆแล้วก็ถั่วนะคะพี่น้องนะคะหักใส่เลยแล้วก็ผักชีลาวนะคะมันจะได้มีรสชาติกินเอ่ออันนี้มือเดียวหน่อยนะคะพี่น้องเอาโอ้เสียดายมันกระมังถ้วยมันเล็กคิดว่าจะไม่ทำเยอะเอาไปมาพอใส่แล้วมันก็เยอะเลยค่ะ นะคะนี่เอา เอานี่แหละค่ะพี่น้องอะยังไงเราก็เอ่อเปลี่ยนกระมังเอาใหม่นะคะพี่น้องเอออะนะคะป้าก็ทำเท่าที่นี่แหละค่ะมือเดียวนะคะนี่ค่ะเราก็ยำยำเลยค่ะพี่น้องนะคะเราก็ปรุงเครื่องนี่คือขาดไม่ได้พระเอกของเราอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะน้ำปลาร้าค่ะอันนี้ปลาร้าทำเองค่ะปลาร้าสูตรปลาเค็มนะคะเราก็จะหยอดนะคะพี่น้องนะคะหยอดปลาร้านิดนึงนะคะพี่น้องนะเพราะว่ามันอาจจะปรุงเครื่องมันเยอะแล้วนะคะนี่คือเราจะหยอดปลาร้าค่ะนะคะอืมหอมน่ากินกับพี่น้อง นะคะเอาคนไหนอยากจะทำกินนะคะทำได้เลยนะคะพี่น้อง ยำเห็ดเปาะนะคะยำป่านะคะพี่น้อง แซ่บเลยค่ะอยากใส่กุ้งอาหารทะเลใส่ไปเลยนะคะคนไหนอยากใส่อะไรก็นะคะตามใจเราเลยนะคะทำทานเองสบายๆนะคะพี่น้องนี่สูตรนี้ไม่ได้หวงเลยนะคะเผื่อทำกินครั้งแรกนะพี่น้อง <laughs> อร่อยแซ่บเลยป้าก็มีต้มจืดนะคะพี่น้องนะคะต้มจืดไว้เมื่อวานนี้แล้วก็มีอาหารป้าก็คือมีปลาอาหารลุงไม้เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีผักสดวันนี้ไปร้านไทยวันนี้ไปร้านไทยแล้วก็ซื้อกับข้าวแบบโอ้โหแบบคนจนนะฮะพี่น้องอาหารน่ะสี่ร้อยกว่ายูโรมาซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตอีกนะคะที่อัลดี้อีกนะคะพี่น้องร้อยกว่ายูโรห้าร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะ กระเป๋าแห้งไปเลย <laughs> จะได้กินนานๆนะคะอันนี้แหละค่ะป้าก็มาแนะนำนะคะอ่ะป้าจะทบทวนนิดนึงนะคะพี่น้องว่านี่ค่ะก็เป็นยำยำป่านะคะพี่น้องยำป่ายำหอยมีหอยเชอรี่หอยนาบ้านเรานะพี่น้องนะคะก็นำมานะพี่น้องมาต้มมาล้างนะคะลวกนะให้เรียบร้อยล้างน้ำให้สะอาดนะคะลวกเสร็จแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะจากนั้นเราก็นำเครื่องปรุงนะคะพี่น้องก็คือพวกเครื่องลาบนะคะพี่น้องมีหอมหัวใหญ่ นะหอมหัวแดงนะคะพี่น้องก็มีข่านะคะ ข่าใส่แล้วมันจะได้ดับกลิ่นคาวด้วยนะคะอร่อยข่าอ่อนนะคะพี่น้องข่าอ่อนแล้วก็หั่นบางๆ หั่นหยาบหน่อยนะคะเวลาตักไปกินก็จะได้ล้วนๆแล้วก็จะมีเห็ดเอ่อเห็ดเอ่อเห็ดเผาะนะคะพี่น้องนะคะก็จะมีดอกกระเจียวนะคะพี่น้องใช่ดอกกระเจียวไม่ใช่ดอกดอกอะไรนะเขาเรียกอะไรดอกเอ่อดอกกระเจี๊ยบใช่ไหมคะนี่แหละค่ะเพราะว่าเนี่ยเราลวกก่อนนะคะลวกเรียบร้อยแล้วก็จะมีนะคะมะเขือเปราะนะคะพี่น้องนะคะเป็นพระเอกเราแล้วก็เราปรุงเครื่องเรียบร้อยนะพี่น้องนะใส่น้ำปลาชูรสนะคะแล้วก็น้ำปลาร้าหยอดนิดนึงนะคะ ปรุงเราแล้วก็มะนาวบีบเอาไปชอบรสชาติไหนเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะพี่น้องเติมลงไปเลยนะคะจากนั้นปั๊บเราก็นำนะคะพวกผักชีนะคะพี่น้องผักชีลาวสะระแหน่นะคะหอมผักชีฝรั่งนะคะพี่น้องเนี่ยฮะบ้านเราเรียกหอมปีเนาะนะคะแล้วก็ถั่วลิสงนะคะพี่น้องถ้าอะไรอยากไม่ใช่ถั่วลิสงถั่วถั่วฝักยาวนะคะเออเนี่ยฮะถั่วฝักยาวเราอยากใส่ก็ใส่ได้ค่ะก็คือยำป่านะคะพี่น้องนะคะสูตรนี้เอาไปทำขายได้ค่ะพี่น้องอร่อยนะคะนะสมัยก่อนป้าก็เคยทำกินแต่ว่าป้าไม่ได้ทำวิดีโอนะคะพี่น้องนะคะเนี่ยโอ้โหน่ากินมากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเทใส่จาน เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะว่าจานเบิ่มเลยจะใส่ได้ไหมคะอืม นะคะพี่น้องอึ๊บนะคะ มือเดียวค่ะพี่น้องอึ๊บนี่เอา อย่าหกนะจ๊ะของมันแพง <laughs> มัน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 นะพี่น้องโอ้สีสันน่ากินค่ะเอ้ยตายตายตายนะคะอุ้ยอุ้ยอย่าล่วงนะครับอย่าล่วงเสียดายของมันแพง <laughs> นะคะนี่เห็นไหมคะน่าทานไหม นะคะ ยำปลาค่ะเนี่ยค่ะนะอาหารจานเด็ดวันนี้นะคะเห็นชัดไหมเอออุ้ยหกหกนะคะพี่น้องนะคะเนี่ยก็มีทานกับผักสดนะคะนี่ก็คืออ่านะคะยำในต่างแดนนะพี่น้องนะคะลาบค่ะลาบลาบนะคะเอาขอบคุณมากมายค่ะสำหรับป้าส้มนะคะคนอยากทานก็นะคะลุยเลยนะคะพี่น้องอันนี้ป้าทานได้หลายวันเหมือนกันนะคะเดี๋ยวป้าต้องเก็บใส่กล่องนะเข้าตู้เย็นหรือว่า อ่าไว้กินหลายวันเดี๋ยวเพราะว่าทานคนเดียวนะคะก็มีปลาสดนะคะโอเคขอบคุณมากมายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเจอกันในป้าส้มทอล์กโชว์นะคะพี่น้องเดี๋ยวก็ค่อยไลฟ์สดกันวันนี้ขอทานข้าวก่อนนะคะขอบคุณมากมายค่ะนะคะสวัสดีค่ะ